สวัสดีครับหมอยาบ้านบ้านนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านหมอยานะครับ นำให้ท่านรู้จักสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่คืออะไรเอ่ยนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย นี่สมุนไพรเทียนกิ่งนะครับ นะครับนี่นะครับนี่หมอยาปลูกไว้ ช่วงนี้หน้าฝนโอ้ขึ้นสวยงามมาก เนี่ยครับ หลายคนหลายท่านอยากจะเรียนรู้สมุนไพรครับหน้าตาอย่างนี้แหละครับเทียนกิ่ง นี่นะครับ นี่ ใบ ต้นอย่างนี้นะครับ นี่กำลัง อ ออกดอกอูมนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูดอกบานสวย หลายคนหลายท่านนะครับยังไม่เคยรู้จัก ยังไม่เคยรู้จักเทียนกิ่งยังไม่เห็นเคยเห็นดอกเทียนกิ่ง นี่แหละครับดอกเทียนกิ่ง สวยไหมครับ นี่ ดอกเทียนกิ่ง นี่แหละครับ สรรพคุณชั้นยอดนะครับ ของเทียนกิ่งนะครับ สรรพคุณชั้นยอด สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมขาวล่ะครับ คนมีปัญหาเรื่องผมขาว ใช้ยาย้อมผมซึ่งเป็นสารเคมี และมีความกลัวว่าจะอันตรายนะครับ มีทางเลือกนะครับเทียนกิ่งใช้ ใบเทียนกิ่งนะครับ ไปตำในครกของท่านนะครับครกต้องสะอาดแหละครับ ทำทำแล้วก็มาหมักที่ผมนะครับ ผมท่านก็จะดำแบบ สวยงามนะครับแต่ต้องทำหลายๆครั้งนะครับไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจะเห็นผลนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือ ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายนะครับนี่นะครับ เป็นทางเลือก สมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ นี่นะครับจะให้ดูดอกสวยงามมากนี่ดอกเทียนกิ่งนะครับ นี่ดอกเทียนกิ่งเทียนเอ้ยเทียนกิ่ง นี่แหละครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชม ขอบคุณนะครับ